ค่ะ
ต่อไปเชิญ
ครูขออมหน่อย
หนูเหรอ
ขออมบ้าง
ผู้หญิงอย่าเอากันอย่าเกาก้นอย่างนั้นไม่เอา
เม็ดละ200
เดินออกมาใหม่ ตอนลุกขึ้นเป็นผู้หญิงเลย ซานิ อย่าก้มหน้ามาก
ดูหน้าลงไปเนี่ย
โปรด อย่าถาม ว่าฉันเป็นใครเมื่อในอดีต และโปรด อย่าถาม ว่าอดีต ฉัน เคยรักใคร รู้ไว้อย่างเดียว เดี๋ยวนี้ รักเธอ และรักตลอดไป
รักมากเพียงไหน ยังไงก็ได้
รักมากเพียงไหน กำหนดวัดได้
รัก มากเพียงไหน กำหนดวัดได้ เท่าดวงใจฉัน อย่าเพียรถาม ว่าฉันจะรักเธอ นานเท่าใด
ฉันตอบไม่ได้
ฉันตอบไม่ได้ ว่าฉันจะรัก ชั่วกาลนิรันดร์ รู้แต่เพี
รู้ไว้อย่างเดียว
รู้แต่เพียงฉัน
รู้ไว้อย่าง
เพราะชีวิตฉันอุ๊ยขอใหม่นะคะเอาตั้งแต่แรกนะคะขอโทษค่ะ
ไม่
เวลาไม่ลองเห็นไหมแสดงว่าเราอะไม่ได้เข้าใจเนื้อมันจริงๆคือแค่นี้คือเทสก็รู้เลย
ใช่ ถึงได้เป็นอย่างนี้ ไม่ทำกันบ้านเลย
ความซึ้งมันอยู่ที่การที่เรานำพาผู้ชมเขาไปทีละเปราะทีละเปราะนะ แต่มันไม่ต้องดราม่าเวลาเราเป็นนักร้องแต่ว่าคือเวลาที่เราถ่ายทอดผ่านน้ำเสียงอะเราเข้าใจมันทุกคำเปล่าลูก ความเพราะของลูกกรุงอะ1 2 3
โปรดอย่าถาม ว่าฉันเป็นใครเมื่อในอดีต และโปรดอย่าถาม ว่าอดีต ฉันเคยรักใคร รู้ไว้อย่างเดียว เดี๋ยวนี้ รักเธอ และรักตลอดไป รักมากเพียงไหน กำหนดวัดได้ เท่าดวงใจฉัน อย่าเพียรถาม ว่าฉันจะรักเธอนานเท่าใด
ตอบไม่ได้
ฉันตอบไม่ได้
ว่าฉันจะรัก
ว่าฉันจะรัก
ถ้าไม่ได้ดีดนิ้วเลยเดี๋ยวให้ครูบอกบท
ว่าฉันจะรักชั่วกาลนิรันดร์ เพราะชีวิตฉัน คงไม่ยืนยาวไปถึงป่านนั้น รู้ แต่เพียงฉัน หมดสิ้นรักเธอ เมื่อฉัน หมดลม
โอเคแค่นี้ก่อนเห็นเปล่าว่ามันไม่ได้เศร้าไปทั้งหมดอะลูกมันมีเป็นคำถามมันมีเป็นห่วงเป็นห่วงเป็นแต่ละห่วงเนาะเพราะฉะนั้นเมื่อวานเนี้ยโดนว่าในรอบแรกก็เพราะว่าโอ้โหเศร้าอยู่นั่นน่ะ
ยังหมด ยิ้ม ห่วงเดียว
มันไม่มาเศร้ากับเธอหรอกนั่นน่ะนะคะอ้าว